ถ้ามันจบที่แสนสองแล้วมันหลุดเจ็ดหมื่นเนี่ยแสดงว่ามันจบ แต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนนะฮะเพราะว่ารอบนี้พวกสินทรัพย์ดิจิทัลหมายถึงว่าโลกต้องเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันใกล้มาละ ให้เวลาจนถึงประมาณกลางปีหน้าให้การขึ้นของ Bitcoin เนี่ยให้ดูช่วงปีใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ขึ้นได้ดี แต่ขึ้นไปแสนสองแล้วลงมานะฮะระดับหนึ่งนะฮะเอาว่าไม่หลุด เก้าหมื่น โซนแถวเนี้ย คือให้จบก่อนแล้วถ้ามันหยุดแค่ เก้าหมื่น นะคือ เก้าหมื่น แล้วมันวิ่งกลับขึ้นต่อเนี่ยแสดงว่า
ค่ะ
มันจะมีต่ออีกคือหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้ามันจะขึ้นต่อได้อยู่นะฮะ เหรียญอื่นนะฮะ ก็ ให้รอว่าให้ Bitcoin มันขึ้นก่อนนะฮะ สำหรับคนที่เก็งกำไรนะฮะอย่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเหรียญพวกนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันเล่นแรงมากนะหรือคุณจะชอบเหรียญด็อกคอยอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ย คุณจำไว้ว่าคุณอย่าซื้อ
Bitcoin นะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์แตะๆไปแล้วนะคะ เรื่อง เรื่องคลื่น แล้วก็อาจารย์ให้เป้าทองไปแล้วนะคะ แต่อาจารย์ยังไม่ได้ เอ่อ พูดถึงเรื่องตัวแนวโน้มราคาของตัว Bitcoin นะคะ วิวของอาจารย์กราฟที่
อันนี้
ที่ ที่ เอ่อ โชว์ตอนนี้นะเป็นยังไงบ้างคะ คือตอนนี้มันมาใกล้ๆแสนอีกรอบแล้ว
อ่างี้ conservative ก็คือว่า Bitcoin ทำขึ้นห้าละสมบูรณ์แบบละนะ divergence ละนะฮะ แต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนนะฮะเพราะว่ารอบนี้ พวกสินทรัพย์ดิจิทัลหมายถึงว่าโลกต้องเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันใกล้มาละ มันมันละอันนั้นพี่คาดว่าเอา ทางเลือกที่หนึ่งนะฮะถ้ามันจบที่แสนสองแล้วมันหลุดเจ็ดหมื่นเนี่ยแสดงว่ามันจบ นะครับ อันนี้ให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 ้ ให้มีโอกาสเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขึ้นไปแสนสองแล้วลงมานะฮะระดับหนึ่งนะฮะเอาว่าไม่หลุดเก้าหมื่นนะครับ อันนี้แสดงว่าคลื่นห้าเนี่ยมันจะมีห้าคลื่นนะครับ มันจะทะลุแสนสองไปแล้วมันก็จะไปจนครบห้าคลื่นแล้วก็เกิด divergence ใน time frame week แล้วมันก็จะจบนะครับ ให้เวลาจนถึงประมาณกลางปีหน้านะนะครับ ให้การขึ้นของ Bitcoin เนี่ยให้ดูช่วงปีใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ขึ้นได้ดีนะครับ ใครที่เทรดเป็นก็คือโซนแถวเนี้ยคือให้จบก่อน แล้วถ้ามันหยุดแค่ เก้าหมื่นนะคือ เก้าหมื่น แล้วมันวิ่งกลับขึ้นต่อเนี่ยแสดงว่ามันจะมีต่ออีกคือหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้ามันยังขึ้นต่อได้อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการเล่นเหรียญอื่นนะฮะก็ให้รอว่าให้ Bitcoin มันขึ้นก่อนนะฮะพอ Bitcoin ขึ้นทำ New High ก็ให้ซื้อ Ethereum นะครับ Solana สำหรับคนที่เก็งกำไรนะฮะอย่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเหรียญพวกนี้ก่อนนะนะครับเพราะว่ามันเล่นแรงมากนะฮะหรือคุณจะชอบเหรียญ Dogecoin อะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยคุณจำไว้ว่าคุณอย่าซื้อก็คิดว่ามันจะขึ้นเพราะ Bitcoin ไม่ใช่มันจะขึ้นตามหลักนะครับมันเป็นการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าในโลกของของคริปโตเนี่ยมันเริ่มชัดเจนแล้วล่ะนะฮะว่าธุรกิจมันจะคืออะไรมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ถ้าจะพูดต่อมันก็ยาวเรื่อง Bitcoin เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศอะไรเนี่ยมันไม่ใช่มันคนละเรื่องนะมันมันไม่ใช่อ่ะนะครับเข้าใจเรื่องทุนสำรองระหว่างประเทศกันผิดเยอะมากนะฮะนะครับ
แต่เรื่องนี้คงได้เชิญอาจารย์คุยแบบเต็มๆอีกทีนะคะ วันนี้อาจารย์ให้เวลากับพวกเราทะลุหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ อาจารย์มีภารกิจต่อนะคะ วันนี้แฟนคลับอาจารย์เข้ามาหนาแน่นมากนะคะ ขอบคุณ หนึ่งพันสองร้อย คนที่ชมสดอยู่นะคะ แล้วก็สอบถามเข้ามาด้วยนะคะ อาจารย์นิพนธ์พูดครอบคลุมแล้วนะคะ กีตาร์ถามคำถามให้อาจจะยังไม่ได้ทุกคนที่ได้คำตอบนะคะ เราเชิญอาจารย์มาใหม่ในรอบหน้าๆนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆ แล้วก็อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีทุกคนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จัดเต็มมากๆนะคะ กับภาพของการลงทุนและการเทรดในตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดทุนไทยนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นเป็นคลิปนะคะ ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการล้างพอร์ตนะคะ อาจารย์ก็ได้เคลียร์ให้ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าความหมายหรือว่าสิ่งที่อาจารย์นิพนธ์ต้องการจะสื่อคืออะไรนะคะ คือถ้าลงทุนอย่างเดียวเป็นคนที่ซื้อหุ้นนะคะ หมายถึงว่าซื้อธุรกิจที่เป็นบริษัทในตลาดไทยนะคะ มันค่อนข้างจะยากมากนะคะ ดังนั้นคือถ้าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการที่จะ เทรดหรือว่าใช้ Product ทางการเงินแบบอื่นนะคะ ที่จะสามารถเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ ซึ่งเหมาะกับตลาดหุ้นไทยมากกว่า อันนั้นเนี่ยถึงจะบอกว่าคือถ้าเราไม่หาความรู้หรือว่าไม่ศึกษา Product อื่นเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็ควรจะต้องล้างพอร์ต เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีอนาคตที่สดใสมากนักสำหรับการเติบโตนะคะ แต่ถ้าสามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ short ได้ trading ได้นะคะ แล้วก็เลือกเฟ้นหุ้นที่เป็นหุ้นที่มีโอกาส อันเหลืออยู่นะคะในตลาดหุ้นไทยได้นะคะ ก็ยังคงอยู่ต่อไปนะคะ หรือว่าลงทุนต่างประเทศก็เป็นช่องทางที่ดีนะคะ หุ้นที่อาจารย์นิพนธ์มองว่ายังคงอยู่รอดนะคะ ในตลาดไทยก็ยังเป็น สาม หุ้นนะคะ ที่อาจารย์เคยแนะนำนะคะ ก็คือ Gulf Advance แล้วก็ InTouch นะคะสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการ upskill นะคะ ติดความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ซึ่งมีอยู่มากมายในตลาดทุนไทยนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่บริษัทจดทะเบียนในตลาดไทยเท่านั้น กลุ่มที่เป็นบริษัทที่จะไปรอดหรือที่จะอยู่ได้นะคะ อาจารย์ก็ list ให้มาแล้ว แต่ว่า Product อื่นๆที่น่าสนใจนะคะ ดี อาร์ หุ้นต่างประเทศก็ยังสามารถเลือกได้นะคะ Futures ของ Index นะคะ ก็ยังเทรดได้นะคะ หรือว่า Futures ของ Product อื่นๆนะคะ จะเป็นทองคำนะคะ หรือว่ากระทั่ง Cryptocurrency นะคะ ก็เทรดได้ในแพลตฟอร์มของคนไทยเช่นเดียวกัน ก็เป็นตลาดหุ้นที่กว้างขวาง แล้วก็มี Product ที่ครอบคลุมนะคะ ก็ใช้ โอกาสที่เราอยู่ในตลาดซึ่งมี Product เยอะเหล่านี้เนี่ยไปทำกำไรนะคะ ไปหา โอกาสในการเติบโตทางด้านการเงินได้ที่สำคัญก็ต้องมีความรู้ก่อนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ กีตาร์จานิพลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ